ว่าให้ยอมรับซะให้น้อมรับซะ อย่าอย่ายื่นอุทธรณ์เนี่ย ก็มีนะคงรู้นะว่าเป็นใครนะครับ นี่คือความสวยงามนะฮะในมุมมองที่ว่า ฝ่ายฝ่ายโจทก์เองเขาก็ ฝ่ายโจทก์เองที่จริงเขาแพ้สองแต่เขาก็น้อมรับ น้อมรับคือเงียบ ฝั่งโจทก์ก็คือเงียบนะครับ แต่พูดกันเองได้แต่ว่าเงียบ เงียบที่จะพูดต่อสาธารณะ เงียบแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองต่อไป เช่น ดักนี้ไปคุณจะทำยังไง ถ้าคุณพอใจกับคำตัดสินของศาลชั้นต้นคุณก็ไม่ต้องไม่ต้องยื่นอุทธรณ์แค่นั้นเอง แต่ถ้าไม่ แต่ถ้าคิดว่า มันไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการก็เข้าช่องการยื่นอุทธรณ์ นะจุดนี้แหละนะครับ มันทำให้ฝั่งนู้นเองเขาก็ที่เขาพยายามจะดึงดันที่จะเอาเรื่องนี้ไปพูด ให้มันกว้างขวาง จะอาศัยจุดนี้ไปพูดให้กว้างขวางให้สังคมบอกว่า พูดเหมือนกับว่าคดีสิ้นสุด นั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้น จนทนายฝั่งลุงจะต้องออกมา เตือน เตือนพฤติกรรมของคนที่กำลัง การพูดไปเนี่ยอาจจะเข้าข่ายหมิ่นหรือเข้าข่าย ไม่เคารพตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ มันมันมีคล้ายๆว่าสิ่งที่จะมาปะทะเนี่ยมันมีมันมีช่องว่างเล็กๆอยู่ต้องให้มันจบที่นั่นมันต้องให้พอดี มันจะมันจะข้าม เลยเถิดลุกลุกล้ำไปก็ไม่ได้ไม่มาก ฝ่ายที่เกลียดลุงเนี่ยเขาจะเขาจะพยายามลุกลุกล้ำมาให้มันเกินขอบเขต เขาคิดว่าเขาจะใช้โอกาสนี้ในการลุกล้ำมา ทนายลุงก็เลยบอกว่าเฮ้ยสองยี่สิบเก้าวรรคสองมีอยู่นะ เออให้มันพอดีนะให้มันพอดี อธิบายพอให้เป็นวิชาการแล้วกันนะ อธิบายให้เป็นวิชาการ นะมันมีช่องว่างเล็กๆอยู่ นะครับคือเอาเป็นว่าถ้าช่องไฟคือระหว่างศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาแต่ละศาลมันจะมีช่องว่างเล็กๆ พูดให้มันพอดี อย่าลุกอย่าข้ามอย่าก้ำเกิน นะครับ แต่ถ้าความสิ้นสุดเขาเรียกว่า เสร็จเด็ดขาด กับ ยังไม่ถึงที่สุดเสร็จเด็ดขาดก็คือเสร็จเด็ดขาดก็คือหรือยังไม่เสร็จเด็ดขาด ถ้า ระหว่างช่องทนายระหว่างช่องศาลนี่นะฮะ เอ่อเขาให้การถ้ายอมรับก็คือไม่ยื่นอุทธรณ์อ่ารับโทษไปเลย แต่ถ้าเห็นว่า อ่า ยังมีแง่ในการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ สมมุติว่าคนที่เป็น เป็นจำเลยเนี่ยแพ้เขาก็ต้องมีช่องว่างในการพิสูจน์เพื่อเป็นผู้บริสุทธิ์ต่อ ส่วนถ้า ศาลชั้นต้นแล้วจำเลยชนะ โจทย์โจทย์ก็ต้องเห็นว่าน่าจะมีอะไร ขัดตกบกพร่องอยู่จะต้องต้องต่อสู้ต่อ แบบนี้ ดังนั้นอยู่ระหว่างระหว่างศาลมันมีช่องระหว่าง เสร็จเด็ดขาดกับไม่เสร็จเด็ดขาดอยู่ หรือถึงที่สุดไม่ถึงที่สุด ถ้ายื่นระหว่างยื่นอุทธรณ์ในเวลาที่กำหนดแล้วเขาไม่ยื่นอุทธรณ์นะครับ ก็แสดงว่ายอมรับ ถ้ายอมรับไม่ยื่นอุทธรณ์ตามเวลาที่กำหนดก็ถือว่าเสร็จเด็ดขาด ก็คือตัดสินเป็นที่สุดที่ศาลชั้นต้น เนี่ยคำนี้มันมีแต่ถ้ายังไม่เสร็จเด็ดขาดก็คือ ถ้าบอกว่าเขาจะยื่นอุทธรณ์ก็ต้อง เมื่อเขาบอกว่าจะยื่นอุทธรณ์ปุ๊บ หรือเขาอยู่ระหว่างยื่นอุทธรณ์ปุ๊บ คนที่จะด่าคนอื่นก็ต้องหยุดเพราะว่าโอเค ก็เข้าไปสู่มาตรายี่สิบเก้าวรรคสอง ว่าอ๋อเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์เห็นไหม นี่คือช่องว่างเล็กๆถ้าศาลอุทธรณ์ตัดสินแล้ว เขาก็ไว้ให้ยื่นยื่นฎีกา ถ้าไม่ยื่นฎีกาตามกำหนดก็ถือว่า คดีได้เสร็จเด็ดขาดลงแล้วที่ศาลอุทธรณ์ นะครับ ถ้า ถ้าจำเลยชนะในศาลชั้นต้น แล้วมาชนะในศาลอุทธรณ์ แล้วโจทก์ไม่ขอยื่นต่อแล้วก็แสดงว่า คดีเสร็จเด็ดขาดลงแล้วก็คือการตัดสินเป็นที่สุดที่ศาล ที่ศาลอุทธรณ์ แต่ถ้าถ้าฝ่ายที่แพ้ในศาลอุทธรณ์เห็นว่า ขอฎีกาแล้วกันก็ทำตามขั้นตอน ก็จะจบที่ศาลศาลฎีกา ถ้าศาลฎีกาตัดสินอย่างไรแล้วก็ต้องเป็นไปตามนั้นเลย นะฮะ ส่วนถ้าแต่ละศาลถ้าบอกว่าลง ถ้าศาลชั้นต้นบอกว่าลง ศาลอุทธรณ์บอกว่ายก ความ คำพิพากษาของศาลชั้นต้นก็จะหมดไปเมื่อคำพิพากษาศาลสูงถัดมาเนี่ยออกมา แต่ถ้าศาล ลงแล้วก็ศาล อุทธรณ์บอกว่ายืนตามศาลชั้นต้นก็ต้องคงเดิม อาจจะมากขึ้นกว่าเดิม หรือ อาจจะลดลงหรืออาจจะ ยกเลย โอ้มันมันเป็นอีกหลายขั้นตอนมากครับ ดังนั้นมันก็เลยวัดจิตใจของคนในสังคมว่าคุณเกลียดชังหรือคุณมองคนด้วยคุณธรรม เมื่อกี้เมื่อศาลชั้นต้นลงบางข้อ คนกลุ่มหนึ่งที่ออกมาพูดนั่นแหละครับบ่งบอกว่าเขามีอคติ มีความคิดอะไรบางอย่าง ที่ไม่เป็นกลางเพราะว่า มีทีมผู้ มีไม่ใช่ทีมหรอก มีคนที่เห็นเป็นกลางออกมาเช่นดรน้ำแท้ท่านดรน้ำแท้นะครับอัยการจังหวัดกาญจนบุรีเดิมนะนะครับแต่ท่านมารับตำแหน่ง นะครับอนุกรรมการกฎหมาย นะของสภาเลยนะฮะ ต่อมาก็คือพันตำรวจเอก วิรุธท่านก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ท่านก็ทำให้เราเห็นว่าคดีนี้เออ มีคนให้ให้ความเป็นกลางความเป็นกลางของท่านทำให้ฝ่ายที่โจมตีเรียกว่า ก็เรียกว่า หมดความน่าเชื่อถือลง เพราะมีคนเป็นกลางมาพูด คนเหล่านั้นก็หมดความน่าเชื่อถือลง ก็จะพูดว่าคนเหล่านั้นมีอคติก็ได้ เพราะว่าคนเป็นกลางพูดแล้วเขาไม่มีผลได้ผลเสียเขาอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะพูด ยังมีด็อกเตอร์ อีกท่านหนึ่งมาก็ทำให้เรารู้ว่า สังคม สังคมมีปัญหาในการมองคน โดยอคติ นะมันทำให้เราเห็น เรามันทำให้เราเราเห็นคดีของ ของลุงช่างเราเนี่ยเราทำให้เราเห็น คนที่มีอคติ คนที่พูดอะไรแบบอะไรเราอยู่ในใจหมดแล้วเนี่ย ชื่อใครอยู่ในลิสต์อะไรอยู่ในหัวพวกเราหมดแล้ว นะฮะอยู่ในหัวพวกเราหมดแล้วว่าใคร ใครที่พูดออกมาแล้ว ขุดตัวเองออกมาประจานน่ะ เรารู้เรารู้หมดเลย อนาคตจะเป็นยังไงก็แล้วแต่อนาคตคนนั้นอาจจะมาพูดเห็นไปในทางเราก็แล้วแต่ ในบางเรื่องต่อไปในอนาคตก็แล้วแต่แต่ว่าผมจะจำคนเหล่านี้ไว้ว่า คุณได้ทำอะไรไว้วันนั้นที่ไม่มีคุณธรรม นะครับเราก็จำเขาไว้เป็นสิทธิ์ของเรา <laughs> นะแต่เราไม่ได้โกรธแต่ว่าเราจำเขาเผื่อวันใดวันหนึ่งเราก็จะได้เอาไป พิจารณาบุคคลเหล่านั้น นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับผมจึงบอกว่า ลุงช่างเราเนี่ย บางครั้งดูจริงๆเนี่ยเฮ้ย คนที่จะทำลายเขาเนี่ยเยอะแยะมากครับ ค่อนประเทศนะ แต่กับ ทำลายเขาไม่เสร็จเด็ดขาดไม่ทำลายเขาไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่าลุงนี่ไม่ธรรมดา <laughs> ลุงไม่ธรรมดานะ ถ้าจะแยกคนที่แสดงอาการเกลียดชังลุงเนี่ยโอ้โหออกเป็น เอาไปไว้ดวงจันทร์ก็ยังไม่ครบเลยคือคนเยอะมาก นะฮะ นั่นแหละครับสิ่งที่เห็นว่าลุงเนี่ยเดินทางมาถึงวันนี้ได้ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ยิ่งลุง ยืนอยู่อย่างสง่างามอย่างเงี้ยคนยิ่งเกลียดยิ่งเกลียดมากครับยิ่งเกลียดก็คือเข้าใจความอิจฉาริษยาเข้าใจความเกลียดชังไหมฮะ คือเราเช่นต้องการเห็นคนคนหนึ่งที่เราเกลียดเนี่ยต้องจมต้องพินาศย่อยยับกลายเป็นว่าเขายิ่งได้ดิบได้ดีเนี่ย มันจะย้อนแย้งความคิดว่าโอ้กูตายแล้วเนี่ย กูยิ่งแทนที่จะคิดว่าเออ เราเนี่ย เป็นคนเลวจริงไหมเนี่ยทำไมเราไปเกลียดเขาเออเขาทำอะไรให้กับเรา เราเป็นญาติเด็กที่เสียหายไหมก็ไม่ใช่ทำไมเราเกลียดลุง พวกเขาไม่มีสิทธิ์ไม่มีแม้แต่ความคิดที่จะมาพิจารณาตัวเองนะ พวกเขาก็เลยไม่มีสำนึกขึ้นมา คนเหล่านี้ก็เลยไม่มีสำนึก ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวนักนั่นนักนี่ นะครับ ทั้งที่กลายเป็นว่าเขายิ่งเกลียดยิ่งเกลียดยิ่งเกลียดลุงขึ้นเรื่อยๆ บางคนเนี่ย ลุงป้ายิ่งถูกหวยยิ่งนั่นยิ่งนี่ก็ยิ่งเกลียดนะยิ่งไม่พอใจ เห็นหมักไหลมันมาพูดอยู่ว่า โอ้ยตอนนี้ ป้าถูกหวยถูกรางวัลโอ้ยมันคงดิ้นตายแล้วล่ะ <laughs> นะโอ้นะ นะ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะพูดก็อยู่ประมาณนี้แหละครับอยู่ประมาณนี้ นะครับมันก็จะเจาะประเด็นเล็กๆน้อยๆได้นะครับ แต่มันอาจจะไม่ ไม่สะใจนะฮะ ก็จะพูดในแนวในแนวนี้ได้นะครับมุมต่างๆที่ท่านว่านะมุมเรื่องขนเรื่องนั่นเรื่องนี่ มันเป็นไปอย่างที่พวกเราคิดนั่นแหละครับ แต่พอผมมารวมแบบความคิดรวมยอดก็คืออยู่ที่คำพิพากษา ผมก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมันหลายอย่างมันก็ได้ผลนะ หลายอย่างมันก็ได้ผลนะ แต่ที่บางอย่างที่ไม่ได้ผลเนี่ยเพราะว่า เอาเป็นว่า จุดนั้นทีมทนายรู้แล้วกำลังแก้อยู่ แต่ตอนนี้ก็คือผ่านมาผ่านมากี่เดือนครับเนี่ยใครใครคำนวณได้ครับ ผ่านมานานยัง ถึงเดือนแล้วใช่ไหม คำพิพากษาสิบ คำพิพากษา ยี่สิบธันวา คำพิพากษายี่สิบธันวา ก็ผ่าน ยี่สิบมกราก็แสดงว่า ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนยี่สิบมกรา ยี่สิบมกราผ่านมาแล้วหนึ่งเดือน ตอนนี้ก็มาเป็น สิบสองมกราเอ้ยยังไม่ถึงยี่สิบมกรายังไม่ถึงนี่ อ้าวถึงแล้วเนี่ย สิบสองกุมภาแล้วโอ้โห ยี่สิบมกรานะครับหนึ่งเดือนนะครับตอนนี้สิบสองกุมภานะครับเดือนกว่าๆเนาะ อ่าเดือนกว่าๆนะครับ ยี่สิบสามสิบ นะครับแล้วก็ สิบ ผ่านมาแล้ว หนึ่งเดือนสิบ สิบสองสิบสามวัน ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนสิบสองสิบสามวันเนาะ นะเออ มันก็ไม่นานมากนี่นะครับ เดือนครึ่งเออโอเคคุณแม่ว่าเดือนครึ่งเนาะเดือนครึ่งเห็นไหม เออมันมันเหลืออีกตั้งสองปีอ่ะ <laughs> มันเหลืออีกตั้งสองปี สองปีถึงสามปีเลยนะเออนะครับ ต้องให้คำมั่นสัญญาตัวเองนะครับว่าเราจะไม่ เดินออกไปเด็ดขาด เราจะไม่เดินออกไปจาก ชุมชน เอฟ ซี ที พี เราจะไม่เดินออกไปจากชุมชน เอฟ ซี ที พี เด็ดขาดไม่ว่ากรณีใด เราจะไม่ทิ้งเขาเราจะไม่ ห่างเหินไปไหน ให้สัญญาไหมครับเก้าสิบสี่ท่านครับถ้าให้สัญญากดหัวใจรัวๆครับ นะฮะ เพิ่งผ่านมาเดือนกว่า ยังไม่ ยื่นอุทธรณ์ เดือนกว่าก็แสดงว่าแสดงว่ามีการขอเลื่อนอุทธรณ์แล้วนะมีการขอเลื่อนเวลาแล้วนะครับเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าถ้า เท่าที่ได้ยินก็คือเหมือนกับว่า คำพิพากษา ถ้า ภายในหนึ่งเดือนหรือกี่วันเนี่ยต้องยื่นยื่นอุทธรณ์ สมมุติว่าถ้ามันยื่นไม่ครบไม่ทันเอกสารมันเยอะก็ต้อง เอ่อไปยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อเลื่อนเวลาออกไป ในการส่ง นะ ก็มันผ่านมาแล้วเนี่ยเดือนกว่าแสดงว่ามีการเลื่อนมีการยื่นนั่นแหละครับมีการยื่น นะครับ การยื่นนั้นต้องสองฝ่ายนะครับ เพราะฝ่ายโจทก์ก็จะยื่นฝ่ายจำเลยก็จะยื่น นะครับ ผมเชื่อว่าทั้งสองฝ่ายไม่ให้สิ้นอ่าไม่ให้เสร็จเด็ดขาดในศาลชั้นต้นแน่ นะครับ เสร็จเด็ดขาดก็คือหนึ่ง ศาลสูงสุดตัดสินก็คือศาลฎีกา ตัดสินแล้วถือว่าเสร็จเด็ดขาด ก็คือถึงที่สุด สองมันมีอีกแบบเสร็จเด็ดขาดมันมีอีกกรณีก็คือ ระหว่างศาลเนี่ยเช่น ให้เวลาอุทธรณ์ แต่ไม่อุทธรณ์ ก็ ตีความได้ว่า ฝ่ายนั้นยอมรับ แล้ว แล้วก็ ตัดสิทธิ์ตัวเองเนี่ยที่จะไม่อุทธรณ์ หรืออะไรผิดพลาดจนทำให้ เวลาที่กำหนดให้ยื่นอุทธรณ์เนี่ยมันขาดไปเนี่ยก็คือยื่นไม่ทัน ก็เท่ากับว่าเท่ากับว่ายอมรับผลการตัดสินของศาลนั้น เป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็นับว่า เสร็จเด็ดขาดได้เหมือนกัน นะเสร็จเด็ดขาดเหมือนกันก็สรุปถ้าเสร็จเด็ดขาดจึงสรุปว่า ศาลตัดสินเป็นที่สุด ที่ศาลไหน แต่ถ้าปล่อยให้จนถึงฎีกาก็คือ ศาลฎีกานั่นแหละเป็นที่สุด เป็นที่สุดนะครับ ก็คงมีการ ผมพวกเราก็เดานะว่าทั้งสองฝ่ายคง คงยื่นแล้วมั้ง หรือถ้ายังไม่ยื่นก็คง ขอเลื่อนเพราะว่าตอนนั้นใหม่ชลวรรณเขาเขียนว่า ไม่ยังไม่ปรากฏว่ามีฝ่ายโจทก์หรือจำเลยยื่นอุทธรณ์นะ แล้วก็ยังไม่ปรากฏว่ามีการส่งเรื่องเพื่อเลื่อนเวลาที่จะส่งเอกสารไง ตอนนั้นมัน มันยังไม่ถึงเดือนนะครับแต่ตอนนี้เดือนกว่าแล้วเนาะ เราจะไม่ไปไหนขอบคุณมากครับไม่ทิ้งกันเนาะ ไม่ไปไหนทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ไปจากอาจารย์นะก็คือเราจะไม่ไปจาก พวกเราไม่ไปจากลุงป้าไม่ไปจาก สังคมพวกเราที่สังคมผมใช้คำว่าสังคมนะ ผมก็เลยใช้ภาษา ทางการหน่อยว่า เอฟ ซี ที พี ก็คือ เป็นสมาคมก็ได้หรือเป็น เป็นองค์การที่ไม่เป็นทางการนะองค์การไม่เป็นทางการ เพราะว่ามันมีคนมากมายมารวมกัน นะครับ โดยไม่มี วัตถุประสงค์อื่นใดมากกว่าที่เราจะมาเพื่อสนับสนุน แล้วก็มา มาอยู่ร่วมกัน เหมือนเราเป็นคนคน คนชุมชนชุมชน ชุมชนเล็กๆที่จะรวมตัวกันเพื่อปกป้องตัวเองเนี่ยนะฮะประมาณนั้นนะ ไม่เป็นทางการก็คือเรามารวมกันแล้วเราไม่ได้แต่งตั้งว่าไม่มีระบบกฎหมายรองรับว่าเอ้ยเราไม่เป็น เอฟ ซี ที พี เราต้องมีกฎหมายนะเป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะไม่ใช่ หมายความว่า ต้องตั้ง องค์กรเป็นไปตามกฎหมายต้องมีการจดทะเบียนต้องมี เครื่องหมายการค้าต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้เราไม่เราไม่ใช่ รวมกันเป็นบริษัทห้างร้านเรามารวมกันแบบสมาคม องค์การไม่เป็นทางการ ใครจะเข้าเมื่อไหร่ก็ได้ใครจะออกเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นเราจะอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปนะฮะ นะกำลังใจกันต่อไป ผมก็รู้ครับว่ายูทูบเบอร์หลายท่านคือไม่ค่อยได้ขึ้นเพราะอะไรครับเพราะไม่มีเรื่องจะคุย เอาจริงๆนะก็คือไม่มีเรื่องจะคุย เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่ ข่าวสารมีน้อย นะครับ ไม่ได้หมายความว่า เราจะดีใจ F ยูทูบเบอร์จะดีใจมากจะได้ร่ำรวยเพราะว่าอยากให้ลุงป้ามีเรื่องมีราว ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ยิ่งลุงป้ามีความสุขอยู่ในชีวิตของเขาเมื่อไหร่ เรา เราก็ต้องเลือกทางหนึ่งทางใดมีได้มีเสีย ถ้าลุงป้ามีความสุขเราก็ให้ลุงป้าได้ตรงนั้นดีกว่าเรายอมเสีย ถ้าถ้า YouTube ยูทูบเบอร์มาเป็นอย่างนี้แล้วเรายอมเสียแล้วเราก็ต้องพัฒนาตัวเองใหม่ อย่าจมปลัก เราไม่มีข่าวลุงป้าแล้วก็ทำข่าวอย่างอื่นพอทำข่าวอย่างอื่นก็ต้องวัด เอฟ ซี ที่มากดติดตามท่านว่า เขา ห่วงเขารักท่านสนับสนุนท่านประการใด ถ้าถ้าคุณทำวิดีโออะไรลงมาแล้วมันก็เงียบเงียบเงียบแสดงว่า เขาไม่ได้รักท่าน นะครับ ท่านก็ต้อง ออกไป ทำมาหากินอย่างอื่นต่อไปนะครับ มันก็มีช่องช่องช่องที่ให้ดิ้นเนาะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับย้ำว่าอาจารย์เป็นหนึ่งใน YouTube ที่ จะต้องยืนหยัดอยู่ต่อไปจะกี่ปีกี่เดือนก็จะต้องอยู่นั่นแหละครับ นะครับ ตอนนี้ก็พิสูจน์ได้ว่า เราอยู่แล้วแม้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งานไม่ได้กล่องนะครับ ไม่ได้กล่องไม่ได้เงินก็ไม่เป็นไรแต่เรามีความรักมีความ คิด ที่ดีๆต่อกัน จึงบอกว่าอย่าทิ้งอย่าทิ้งหมายความว่าอย่าทิ้งลุงป้าอย่าทิ้ง ไม่ทิ้งลุงป้าเท่ากับไม่ทิ้ง ยูทูบเบอร์นั่นแหละครับ นะครับ มันจะนิดหน่อยนะครับก็คือมันไม่มีความ เราจะคุ้นชินกับเมื่อลุงป้าถูกทำลายเราจะรู้สึกว่าเราตกใจตื่น ตระหนักก็เมื่อลุงป้าถูกทำลาย เราก็เลยต้อง หันมาดูเป็นพิเศษเราต้องติดตามข่าวสารเกิดอะไรขึ้นใครจะทำยังไงใครจะให้ความเห็นยังไง มันก็เลยมีการตามดูกันปกติมากมายแต่พอไม่มีเรื่องอะไรปุ๊บ มันจะหงอยมันจะหงอยนะมันก็จะทำยังไง ทุกคนก็ ไปอยู่ในจุดของตัวเองต่อไป คนหายไปจากระบบยูทูบเบอร์ เอฟ ซี หายไปจากระบบมากกว่าสี่ มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คงมีเวลาได้หายใจ อาจจะใช้คำนี้ก็ได้มีเวลาได้หายใจอ่ะเออได้พักผ่อนเออไม่เครียดละไม่เครียดก็เลยไปหาความสุขไปหาสนุกสนานกันไป จะอย่างไรก็แต่ก็อย่าทิ้งอย่าทิ้ง ลุงป้าอย่าทิ้ง คือผมไม่สามารถบอกได้ว่าอย่าทิ้งยูทูบเบอร์เนาะ แต่อย่าทิ้งลุงป้าได้นะครับ เพราะยูทูบเบอร์ไม่มีเรื่องจะทำไงท่านก็เลยไม่รู้จะดูอะไรนะ เราจะไม่ไปไหนเป็นทีมอาจารย์แล้วก็ไม่ ไม่ทิ้งลุงป้านะครับนะยืนหนึ่งนะ เรายืนมาตลอดนะครับ วิกฤตนี้เป็นวิกฤตของ ของเรื่องที่เรา เราไม่รู้ว่ามัน มันจะเป็นไปตามขั้นตอนของมันเฉยๆนะ ไม่ได้ละไม่ได้นี้มันเป็นไปตามขั้นตอน เพียงแต่ว่ามีอาชีพหนึ่ง อยู่ในนี้ด้วยก็คือยูทูบเบอร์นะครับแค่นั้นเองนะฮะ นะครับ โอ้ขอบคุณมากครับหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับมีคนดูอยู่เจ็ดสิบเจ็ดคนนะฮะ <laughs> นะ <laughs> นะ หัวเราะชอบใจนะคนดูน้อยนะฮะแล้วก็มีคนกดไลค์อยู่ เอาไปว่าผมพูดครั้งนี้หนึ่งชั่วโมงมีคน เห็นช่องผมอยู่ สามร้อยหกสิบแปดคนนะครับนะฮะ จาก แปดหมื่น คนมีคนเห็นผมอยู่สามร้อยหกสิบเก้าคน ขณะไลฟ์สดนะครับ เราก็รอลุ้นคนที่มาดูทีหลังนะครับก็ขอบคุณมากครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เอ่อเกือบไม่ทัน <laughs> คุณกังฟูเอายาฮันเล่นะฮะ คุณกังฟูบอกว่าเราคนหนึ่งนะครับ ยืนหยัดลุงป้าต่อไปโอ้น่ารักมากทุกท่านเนาะ จะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้อง ต้องรอต่อไปเนาะนะครับแต่ผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ ต้องรู้ว่าผมคิดอะไรนะ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วทิศทางมันเป็นอย่างนั้นด้วย พูดอีกนิดหนึ่ง <laughs> ก็คือ เอาว่าเอาว่าจับประเด็น จับประเด็นฝั่งที่โจมตีด่าลุงป้ามาตลอด สามสี่ ปีนั่นแหละครับ ตอนนี้เขาเจออะไรกันอยู่ ตอนนี้เขาเจออะไรกันอยู่แค่นั้นแหละครับ นะอาจจะมองว่าเป็นเรื่องบาปบุญหรือเปล่านะครับก็ นั่นแหละครับคือผลนะฮะผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ